โอเคครับทุกคนที่ผมเนี่ยก็พาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมกันครับ ซึ่งเป็นเกมชื่อว่า น่าจะเป็นอ๋อคนน่าจะเป็น The Yellow ทุกคนเออใช่ครับ คือเราจะทำการเลี้ยงเด็กอะทุกคนเป็นเหมือนเราเป็นพี่อะทุกคนเป็นพี่เลี้ยงเนาะ โอเคครับ คืนแรก โอเคครับ ตอนนี้ผมเนี่ยก็เข้ามาตรงนี้แล้วครับ นี่คือน้องผมเองนะครับป้อนอาหารน้องนะครับผม โอเคครับ มาหาอาหารก่อนเลยละกันนะ ผมจะเปิดตู้ก่อนเลยละกัน ให้อาหารน้องเหรอ อ่ะ ดูซิว่าน้องจะชอบกินเห็ดไหมนะครับ มาลองดูกัน เดี๋ยวขอหยิบน้องเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาชีสให้น้องกินแล้วกัน ไม่รู้เขาจะกินไหม เรื่องมากไม่ยอมกินอีกแล้วเนี่ยทุกคน กินสิ <laughs> อะไรอ่ะ ติดหน้าเลย <laughs> ติดหน้าเฉย อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับ นี่ก็จะเป็นถั่วและ แล้วก็มะเขือเทศ อ่ะนั้นหยิบนมไปแล้วกันนะน้อง กินไหมนมอ่ะ นี่เอาไปเลย อ่ะ โอเคครับ พาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยน โต๊ะนี่เหรอ อ่ะมา โต๊ะไหนวะ นี่ปะ เอ้า อะไรเนี่ย ขอโทษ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 นะน้อง พอดีพี่ไม่ได้ตั้งใจน่ะ เออ ไม่เป็นไรครับพี่ โอ้โหย เดี๋ยวนะ ไปโต๊ะเปลี่ยนเหรอ นี่ห้องน้ำ ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย หรือว่าเขามาถึงเตียงเด็กวะ ลองดูสิ เอาไม่ได้เกี่ยวกันเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ เก้าอี้อ่านหนังสือ เออ น้องเขาไม่น่าจะอ่านหนังสือเท่าไหร่หรอก โอเคครับผมว่าเนี่ย ผมน่าจะต้องไปตรงอื่นมากกว่า ห้องนี้สุดห้องนี้นะครับ จะล็อกเนาะ แย่แล้วแล้วผมจะเล่นผ่าน โอเคครับ เปิดเตาอบ อ่ะ เนี่ยก็เดี๋ยวนะขออบน้องสักหน่อยละกัน อ่ะ เข้าไป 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 กดปิดเตาอบ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองหาดูก่อน เฮ้ย อันนี้เห็ด เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเด็กมันเกิดตรงนี้ได้วะ ทำไมน้องฉันมันเกิดตรงนี้ได้ทั้งที่น้องฉันก็อยู่ตรงเตาอบ ในเตาอบแท้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ดูสิน้องชอบกินขนมปังไหมเดี๋ยวลองให้น้องกินขนมปังดู โอ้ยน้องกินขนมปังไหมไม่กิน น้องเขาไม่ชอบกินเหรอเนี่ย ผมเจอกุญแจทุกคนไม่รู้ว่ากุญแจนี้เอาไปไขอะไรได้ ครับเดี๋ยวเรามา ไขกันเลยดีกว่าดูว่าไขได้ไหม เอ้าทำไมไขไม่ได้อะ รู้สึกจะเป็นกุญแจอะไรก็ไม่รู้ทุกคนหรือว่าเหมือนมันไขไม่ได้อะ ผมลองไขเวลาก็ไขไม่ได้ โอเคครับมาเราเอาผ้าอ้อมเนี่ยไปใส่ให้น้องกันดีกว่าเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เขาบอกให้เราพาน้องเนี่ยไปนอน โอเคครับ อ่ะไปนอนนะลูกไม่ใช่ห้องนี้สิ ห้องไหนนะเนี่ยเอาห้องนี้นะครับทุกคนน่าจะ เขาให้ตามหาหนังสือนิทานนะครับทุกคนหนังสือนิทานเหรอนี่ไงเจ้าชายและเจ้าแมวอ่ะมา นั่งเลยดีกว่าเอา เดี๋ยวพี่จะเล่านิทานให้ฟังแล้วกันนะ นิทานเรื่องนี้มีอยู่ว่าข้ามชายฝั่งไม่ยานดินแลแสงไกลรูปแบบเจ้าชายหลับไปจนกระทั่งมีเจ้าแมวกระโดดข้ามตัวข้าเจอสวนลับแล้วเจอแมวพูดด้วยเสียงสดใส แล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไปสำรวจยามราตรี เอาว่าข้ามไปดีกว่าแล้วกันเนาะ เผื่อว่าใครอยากไปเล่นเต็มๆใครอยากอ่านเต็มๆก็ไปอ่านกันได้แล้วกัน โอเคครับผมขอข้ามไปดีกว่า อ่ะ พี่อ่านหนังสือจบแล้วนะน้องอ่ะน้องหลับไปเลยนะครับ โอเคเก่งมากเก่งมาก ให้ออกจากห้องแล้วก็ปิดประตูด้วยนะครับอ่ะมา อย่างต่อไปรอพ่อแม่มาแล้วก็ดูทีวีบนโซฟา โอเคครับผม นี่เลย มาดูทีวีดีกว่า ทีวีเสนอตอนโทสเตส 4,000 อะไรก็ไม่รู้ คืออะไรก่อน โทสเตส 4,000 ข่าวไม่น่าใช่ข่าวหรอกมั้ง หรือเขาเดี๋ยวใบเกี่ยวกับไมโครเวฟหรอเดี๋ยวนะ แต่รูปร่างที่เห็นเนี่ย โอเคครับทุกคนเขาบอกว่าให้เราเนี่ยพาน้องไปนอนอีกครั้งก็คือพาน้องไปนอนนั่นแหละ โอเคครับผมอุ้ย มาเดี๋ยวพี่จะพาไปนอนนะ เอานอนไป อึ๊บ วางตุ๊กตาที่ถูกต้อง ในเตียง ตุ๊กตาอะไรก่อนตุ๊กตาเจ้าเป็ดเหรอ ไปเอาไปเอาไป โอเคครับผมจะเอาตุ๊กตาแมว ไว้ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย นี่ก็ให้ออกจากห้องแล้วปิดประตูนะครับทุกคน เขาบอกให้พักผ่อนแล้วก็ดูทีวีโซฟาแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคืนที่2เนี่ยเรามาเจอกันต่อ part 2แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ